พี่เกดครับเคยได้ยินบางคนบอกมาว่าอย่าเชิญเทวดามาถ้าไม่ได้ส่งกลับเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมกล่าวบทส่งท่านกลับนะคะหรือบางทีกำลังเราอาจจะมีไม่มากพอแล้วไปเยอะเชิญคนสูงส่งอย่างนั้นมาแล้วถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเทวดาเนี่ยจะโกรธเอาอันนี้พี่เกดแอบตีความหมายเป็นอย่างนี้สองทางก่อนละกันนะคะเพราะตามหนังสือสวดมนต์เนี่ยค่ะของหลวงตาม้าก็จะมีบทอาราธนาอัญเชิญมาหมดเลยทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินอะไรต่างๆนานานะคะคราวนี้พี่เกดก็ขอจับเป็นประเด็นนี้ก่อนละกันว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมหลวงปู่หลวงตาถึงเชิญเทวดาเนาะ ประเด็นแรกทำไมถึงต้องมีการเชิญเทวดาตามความ เชื่อของพี่เกดนะคะที่ฟังจากคำสอนของหลวงตามาเนี่ยหลวงตาจะเล่าให้ฟังเหมือนประมาณว่าคนที่จะทำบุญได้เนี่ยต้องมีรูปและนามคราวนี้คนบางคนเนี่ยพอปรับภพไปเป็นเทวดาแล้วเขาสร้างบุญอะไรไม่ได้อีกแต่ถ้าเขาเนี่ยอยากสร้างบุญบารมีเพื่อเพิ่มบารมีของตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะต้องมาหาคนที่สวดมนต์คนที่มีแสงบุญคนที่ทำกุศลหรือมีกุศลจิตตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย หลวงตาบอกว่าเองจะเชิญหรือไม่เชิญเขาก็มาอยู่แล้วเพราะเขาจะมาโมทนาความดีเพราะแค่โมทนาเนี่ยบุญบารมีหรือแสงสว่างของเขาก็เรืองรองอันนี้ตามที่พี่เกดเข้าใจนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยหลวงตาเคยบอกอยู่แล้วเชิญหรือไม่เชิญเขาก็มาต้องการสวดเชิญเทวดาการเชิญเทวดามาเนี่ยเป็นการเพิ่มกำลังให้กับตัวเราให้ตัวเราเนี่ยได้ฝึกตัวแผ่บารมีอธิษฐานบารมีแล้วก็เมตตาบารมีนะคะ เป็นการเพิ่มกำลังของตัวเราด้วยเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่หลวงตาเข้าใจในเรื่องของการทำสร้างบารมีหรือคลื่นพลังงานหลวงตาก็บอกว่า เราอย่างสมมติว่าถ้าเป็นเทวดาเนี่ยเขาก็มาเอาบุญกับเรามาโมทนาบุญกับเราหรือบางครั้งที่เราสวดมนต์เนี่ยเขาก็จะมาสวดมนต์กับเราเขาก็จะได้อัพแสงบุญของตัวเขา คราวนี้ส่วนตัวพี่เกดเนี่ยก็จะมองว่าบางทีคนทางโลกอาจจะได้ยินบางคนเล่านะคะเหมือนอย่างที่น้องถามมาว่าเขาก็จะบอกว่าโอ๊ย ต้องมีบทอัญเชิญมาแล้วก็ต้องมีบทส่งกลับนะคะ ซึ่งตรงนี้พี่เกดก็มองว่าคิดอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดเลยเพราะว่าสมมติว่าถ้าเป็นภาพในทางโลกนะคะเชิญแขกเหรื่อมาแล้วก็ส่งแขกเหรื่อกลับก็คือมันเหมือนเป็นมารยาทในการเชิญมาแต่ในเรื่องของคลื่นพลังงานบุญหรือคลื่นทางธรรมอะค่ะเท่าที่พี่เกดฟังหลวงตาม้ามานะคะท่านก็บอกว่าใครอะที่ไม่ได้มีบุญเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะสมมุติว่าพี่เกดสวดมนต์ตอนพี่เกดสวดมนต์เทวดาอาจจะมาแล้วพี่เกดก็ไม่ได้อธิษฐานนึกอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่สวดเนี่ยเราจะน้อมไปตามคำอธิษฐานของหลวงตาว่าหลวงตาเชิญมาอยู่แล้วต่อให้เราเชิญหรือไม่เชิญแต่ทุกครั้งที่เราสวดมนต์หลวงตาเชื่อมคลื่นบุญของตัวเราเนี่ยค่ะเข้ากับคลื่นความดีทั้งหมดและเชิญเทวดามาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการอัญเชิญของตัวเรามันเป็นแค่คำพูดที่เราได้ยินหูเราได้ยินกับตัวเองตัวเองได้ยินนะคะว่าอ๋อฉันเชิญมาแล้วแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้นึกนะคะหลวงตาก็บอกให้รู้ไว้เขามาโมทนาแบบอัตโนมัติอยู่แล้วคราวนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้สวดมนต์พี่เกดสวดมนต์เสร็จแล้วก็ไม่ได้สวดมนต์พี่เกดไปนั่งจิบไวน์ไปนั่งดูซีรีส์หรือไปทำอะไรที่เป็นเรื่องราวทางโลกไม่ได้มีจิตอยู่กับคลื่นบุญเนี่ยหลวงตาบอกว่าเขาก็ไม่อยู่อยู่แล้วเขาก็เดินทางไปหาคนที่กำลังสวดมนต์หรือมีแสงบุญ นั่นกำลังสะท้อนให้เห็นว่าเหล่าเทวดาเนี่ยก็หาแหล่งหรือหาคนเนี่ยที่สร้างกุศลและบารมีเพื่อให้เขาได้มาโมทนามาสวดมนต์ด้วยมาสร้างบารมีของตัวเขาเพื่อให้แสงบุญเนี่ยหล่อเลี้ยงเลเวลของเขาแบบต่อเนื่องอันนี้แบบแอบคิดอย่างนี้นะคะดังนั้นถ้าไม่สวดมนต์เทวดาก็ไปเองถามว่าจะต้องมีบทส่งกลับไหมการได้สวดบทส่งกลับเนี่ยสำหรับตัวพี่เกดนะมันเป็นการฝึกสติของตัวเราค่ะว่าเวลาเราจะสวดมนต์เรารวมคลื่นรวมคลื่นใจรวมสติความคิดของตัวเรามาที่การกล่าวบทอัญเชิญเรามีจิตนอบน้อมในการอัญเชิญนะคะอันนั้นก็เป็นข้อดีดีกว่าจิตวอกแวกไปคิดเรื่องอื่นเสร็จแล้วพอสวดมนต์ทำการกุศลใดๆเสร็จแล้วก็กล่าวนะคะเป็นบทท่องแล้วส่งเทวดากลับข้อดีก็คือว่าปากพี่เกดก็พูดเป็นบทพุทธมนต์ตรงนี้แทนที่พี่เกดจะไปพูดอย่างอื่น แล้วคราวนี้ก็ต้องตัดกลับมาพี่เกดอย่างนี้อธิษฐานดีหรือไม่อธิษฐานดีส่วนตัวพี่เกดนะคะ ดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่คำอธิษฐานดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีแสงบุญที่จะ สร้างไปพร้อมๆกับคุณเทวดากับหลวงปู่หลวงตาได้หรือเปล่าเพราะดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำที่พี่เกดพูดว่าท่องบทสมมุติว่า สักเคกาเมจรูเปแล้วก็เป็นบทส่งกลับอะไรนะคะต่อให้พี่เกดท่องเปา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 ท่องตัวอักษรอักขระได้ครบแต่จิตพี่เกดไม่ได้เป็นเนื้อตรงนั้นนะคะเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะแสงบุญพี่เกดก็ขาดๆแวบๆวาบๆตอนแบบเป็นตอนๆเป็นตอนๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวพี่เกดก็เลยมองว่า บางคนบอกว่าไม่ให้เชิญมาเพราะว่าเขาอาจจะนึกว่ามันเป็นพิธีกรรมหรือรูปแบบอะค่ะว่ามันจะต้องมีการอัญเชิญมาเหมือนเชิญแขกมางานเลี้ยงแล้วก็ส่งแขกกลับไปนะคะอันนั้นเป็นเรื่องราวทางโลกแต่ในทางธรรมหลวงตาบอกว่า เชิญหรือไม่เชิญถ้าเรามีแสงบุญจะมีคนมาโมทนาอยู่แล้วมาจากอะไรหนึ่งเราอธิษฐานนึกน้อมว่าให้เขามาเอาบุญกับเราแต่ถ้าเราไม่ได้อธิษฐานนึกน้อมหลวงตาอธิษฐานเผื่อให้อยู่แล้วค่ะเผื่อพวกเราแบบครั้งไหนมาถึงแบบอยากจะสวดเลยยังไม่ได้นึกอะไรเลยยังไม่ได้อัญเชิญอะไรเลยยังไงยังไงก็มาเพราะคลื่นของบทสวดที่เราสวดบทเนี้ยหรือสวดมนต์บทใดๆก็แล้วแต่สวดจักรพรรดิสวดไตรสรณะหรือ ได้พูดเขาเรียกว่าได้เอ่ยบทพุทธมนต์ใดๆก็แล้วแต่ขอให้เป็นคลื่นเดียวกันคลื่นบุญเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาอยู่แล้วค่ะเพราะอธิษฐานหลวงตาอธิษฐานเอาไว้พี่เกดแอบคิดอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นแล้วก็ต้องตอบให้ในแนวของพี่เกดเนาะสบายใจแบบไหนก็ทำแบบนั้นเพราะเทวดา จะมาหรือไม่มาขึ้นอยู่กับคลื่นใจเวลาเราทำกุศลนะคะ ไม่ว่าจะด้วยการสวดมนต์ การไปใส่บาตร การไปยกช่อฟ้า การไปถวายสังฆทาน ขึ้นอยู่กับคลื่นใจในตอนนั้นว่าเรา มีอารมณ์บุญไหม ถ้ามีอารมณ์บุญเนี่ยเขาจะมาโมทนาด้วย แต่ถ้าเราอธิษฐานให้เขามาเอาบุญด้วยกัน มาโมทนาบุญด้วยกัน มีส่วนร่วมในบุญนี้ด้วยกันเนี่ย ยังไงยังไงเขาก็มาทุกครั้งที่เรามีกุศลจิต มีจิตที่สว่างไปด้วยแสงบุญค่ะ ก็เอาแบบที่เราสบายใจ แต่หวังว่าจะนึกภาพตามในเรื่องของเชิญเทวดา หรือไม่ควรเชิญเทวดานะคะ ส่วนใครที่เคยได้ยินมาว่าถ้ากำลังเราไม่ถึงไปเชิญมาเนี่ย เรากระจอกเกินไป เหมือนสมมุติว่าพี่เกดเป็นชาวบ้านสามัญชนทั่วไป อยู่ๆพี่เกดจะไปเชิญนักการเมืองระดับใหญ่มาเนี่ย เขาก็อาจจะไม่มาก็ได้ อันนี้คือเรื่องราวทางโลกนะคะ ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเราบารมีไม่ถึงทำบุญไม่ดีเดี๋ยวเทวดาจะโกรธ ระดับเทวดาหลวงตาบอกว่าเขาไม่อารมณ์เสียให้มันเสียคลื่นบุญของตัวเขาหรือบั่นทอนบารมีของตัวเขา เพราะฉะนั้นระดับที่จะโกรธเราได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคุณผีนะคะ คุณภพภูมิแบบระดับเวลล่างลงมา ดังนั้นแล้วก็ลองเอาไอเดียของพี่เกดลองไปพิจารณาอยู่ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะคะ แต่ลองคิดถึงเหตุถึงผลว่ามันพอจะเป็นในทรงนี้ได้ไหม ส่วนตัวพี่เกดไม่ได้มองว่าการเชิญหรือไม่เชิญ การอธิษฐานพูดให้ครบพูดให้เป๊ะเนี่ย ไม่ใช่หลักสำคัญสำหรับตัวพี่เกด แต่สำคัญคือพี่เกดจะสร้างคลื่นอารมณ์บุญเพื่อเผื่อแผ่แสงบุญตรงนี้ออกไปได้ยังไง เพื่อให้ตัวเองปลั๊กอินกับคลื่นของหลวงปู่ได้ยังไง เพราะพี่เกดเชื่อและศรัทธาอย่างหมดใจว่าที่เหลือหลังจากการที่พี่เกดจูนอยู่กับคลื่นบทพุทธมนต์เพลิดเพลินเบาสงบสบายกับคลื่นพวกนี้ได้นะคะ หลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ท่านจะเป็นคนเล่นแร่แปรธาตุกระจายบุญพลังงานตรงนี้ออกไปให้กับเหล่าภพภูมิเทวดาทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุโดยอัตโนมัติ พี่เกด อาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าได้ไหมนะทำหรือยังหลวงปู่ทำให้หรือยังนะคะ พี่เกด อยากจะ เขาเรียกว่าเหมือนกับสแกนตัวเองแค่ว่ามีอารมณ์อยู่กับคลื่นบุญ มีลมหายใจที่เป็นประโยชน์ที่สร้างความสว่างให้กับจิตเรา แล้วให้หลวงปู่เอาความสว่างแห่งแสงบุญตรงนี้ไปรวมกับของท่านแล้วแจกจ่ายแบบอัตโนมัติตามที่หลวงตาอธิษฐานหรือยังนะ ฉะนั้นหน้าที่ใหญ่อะค่ะ ล็อกเป้าคลื่นใจของเราให้เข้าสู่คลื่นบุญนะคะ ส่วนจะเชิญเทวดาหรือไม่เชิญอันนี้แล้วแต่ความสบายใจนะคะ บางคนรู้สึกว่าถ้าได้พูดเนี่ยสบายใจกว่า อย่างของส่วนตัวพี่เกดเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้เชิญค่ะ แต่พี่เกดสบายใจทุกครั้งที่ได้สร้างคลื่นแสงบุญไว้ให้หลวงปู่ใช้เป็นมดงานในการเอาแสงบุญเนี่ยไปรวมแล้วเผื่อแผ่ หวังว่าจะได้ไอเดียดีๆและได้คำตอบนะคะ สาธุค่ะ